สวัสดีนะคะ เราก็ว่างๆมาพูดมาคุยอะไรกันได้นะคะ วันนี้พวกเราก็พักผ่อนกันแล้วนะคะ พักผ่อนกันแล้วอะไรกันแล้ว พักผ่อนกันแล้ว เรามาพูดถึงปัญหาเกี่ยวกับพวกเราที่แก้ไขกันเองนะคะ ที่แก้ไขกันเองที่ว่า ทุกครั้งที่เราอยู่ ทุกครั้งที่เราใช้ชีวิตอยู่เนี่ย ใครจะทำอะไรก็ ก็เรื่องของเรานะ แต่เรารู้เราจะ เราจะช่วยในการเข้าฌาน โดยเข้าไปในจิตในใจอะไรนะคะ เราก็จะช่วย เรา เราก็จะช่วยได้นะคะ เพราะว่า เราก็จะช่วย เรามาพูดถึงรินก่อน ก็รินเขาเคยเป็นลูกเรามาเหรอ ตอนเราเกิดเป็นโตชัน มีแม่เป็นยูง ก็เป็นอยู่ครั้งหนึ่ง แต่ก็ อ่า ไอ้ยางอะ ครั้งที่แล้วก็เป็นพ่อแม่ด้วย ใช้คาถาเอาไปฆ่าในสุ่มไก่นะคะ